AGE STOP สุดยอดนวัตกรรมใหม่ล่าสุดระดับโลก ครั้งแรกในประเทศไทย เคลือบป้องกันภายในด้วยฟิล์มกัน ยู วี จาก ColorGlo Thailand แต่เพียงผู้เดียว กว่า สี่สิบ ปีที่ ColorGlo ผู้นำและผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบริการการซ่อมแซม การบูรณาการทางด้านสี ล้ำสมัยด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพระดับโลก พร้อมมอบสิ่งที่คุณรักที่เก่าหรือชำรุด ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเพียงใดก็ตาม ColorGlo สามารถทำให้กลับคืนสู่สภาพใหม่ได้อีกครั้ง ผลิตภัณฑ์ที่ทาง ColorGlo เชี่ยวชาญในการคงสภาพและฟื้นฟูจากร่องรอยของความเก่าหรือชำรุดได้แก่ หนัง ไวนิล ผ้า พรม ไฟเบอร์กลาส พลาสติก กำมะหยี่ และอื่นๆ อีกมากมาย โดยหลักสำคัญคือ เน้นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ใช้น้ำสูตรพิเศษเป็นส่วนประกอบหลัก โดย ColorGlo ได้ผ่านการทดลองและทดสอบเป็นอย่างดี ได้มาตรฐานระดับโลก และ ColorGlo ถือกรรมสิทธิ์นี้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญมายาวนาน วันนี้ ColorGlo ขอภูมิใจเสนอนวัตกรรมใหม่ล่าสุด AGE STOP Anti-Aging ยู วี Protective Coat การเคลือบพื้นผิวภายในรถยนต์ และการเคลือบผิวบนตัวเฟอร์นิเจอร์ กระเป๋า และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ด้วยฟิล์มเฉพาะทาง ยู วี Coating ทุกวันนี้เราทุกคนอยู่ในโลกของการดูแลสุขภาพร่างกาย เราจะทำอย่างไรให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คงสภาพเยาว์วัยได้นานที่สุด การเอาชนะร่องรอยของอายุด้วยการบำรุงและการฟื้นฟูด้วยกรรมวิธีต่างๆ จึงจำเป็นอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับทาง ColorGlo ที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ในการชะลอหรือหยุดการเสื่อมสภาพ ปกป้องผลิตภัณฑ์ที่คุณรัก ซึ่งส่วนใหญ่ใช้จ่ายเงินจำนวนมากเพื่อสิ่งเหล่านี้ ประสิทธิภาพสูงสุด คุณสมบัติและคุณประโยชน์จากการเคลือบ AGE STOP Anti-Aging ยู วี Protective Coat AGE STOP ช่วยป้องกันคราบสกปรก คราบโลชั่น คราบไขมันจากร่างกายที่สร้างความเสียหาย ทำให้เกิดรอยด่าง ทำลายสี และทำลายสภาพเดิมของตัวเฟอร์นิเจอร์ หนัง โซฟา และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ AGE STOP ช่วยป้องกันการเปรอะเปื้อนจากสี รอยหมึกจากปากกา รอยขูดขีดบนเครื่องหนัง ช่วยให้เครื่องหนังของคุณมีความยืดหยุ่นสูงขึ้น และดูใหม่อยู่เสมอ ตัวฟิล์มผลิตภัณฑ์ AGE STOP ที่ใช้เคลือบ มีประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี ยู วี ช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากแสงแดด สาเหตุของการทำให้เครื่องหนังซีดจาง AGE STOP เมื่อทดลองใช้กับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นวัตกรรม AGE STOP จะช่วยยับยั้ง ปกป้องผลิตภัณฑ์ของท่านจากริ้วรอย และชะลอการเสื่อมสภาพได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนดูเหมือนจะหยุดอายุการใช้งานไว้ให้ดูใหม่ตลอดเวลา ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว เมื่อทดลองใช้นวัตกรรม AGE STOP จะช่วยลดการแตกลายงา และรอยย่นบนผิวของเครื่องหนังเดิมให้ลดลง และชะลอการเสื่อมสภาพทำให้ดูใหม่ขึ้นได้อย่างชัดเจน AGE STOP ยังช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลง และการเสื่อมสภาพของเครื่องหนังที่เกิดจากน้ำและของเหลวต่างๆ ตัวฟิล์มที่เคลือบจะเป็นตัวป้องกันการรั่วซึม และเพิ่มความยืดหยุ่นของเครื่องหนังให้เสื่อมสภาพน้อยที่สุด AGE STOP ช่วยดึงความสดของสีจากเครื่องหนังให้ดูใหม่และเปล่งประกายขึ้น ขณะเดียวกันคุณยังสามารถเลือกให้เครื่องหนังดูเงาหรือด้านได้ตามที่คุณต้องการอีกด้วย AGE STOP ทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาดและป้องกันการจับตัวของฝุ่นละออง ตัวฟิล์มเคลือบ AGE STOP นี้สามารถยืดอายุการใช้งานได้ สามถึงห้า เท่า ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาและการใช้งาน AGE STOP ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยง ให้เราดูแลสิ่งที่คุณรักด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เพื่อปกป้องและเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการยืดอายุการใช้งาน และคงสภาพสิ่งของที่คุณรักให้ดูเสมือนใหม่ด้วย AGE STOP Anti-Aging ยู วี Protective Coat เท่านั้น